ก็คือเคียมรันนะครับชนะพี่น้องโอใช่ไหมพี่น้องโอจากอันดับสามก็หล่นมาอันดับสี่แล้วเคียมรันก็เข้ามาอันดับสามแทนนะครับ ส่วนนาบิลเนี่ยก็หล่นมาอันดับห้าอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดนาบิลเนี่ยเกิดไปชนะเฮกเกอร์ตี้นาบิลก็จะขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งเลย แม้ว่าฟอร์มที่ผ่านมาจะเป็นไงไม่รู้แต่สามารถชนะเฮกเกอร์ตี้ได้ก็จะขึ้นไปอยู่ ranking อันดับหนึ่งเลยซึ่งผมมองว่าของรายการ ONE เนี่ยมันจะเป็นการแบบสมมุติใครชนะคนที่เป็นแชมป์หรือว่าชนะคนที่อยู่ใน ranking เนี่ยก็จะเข้าไปแทนตำแหน่งนั้นๆเลยในทันทีนะครับ สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงประเด็นนะที่ทางรายการ ONE นะครับเขาจะมีการจัดให้คนนั้นชิงแชมป์คนนี้ชิงแชมป์ซึ่งบางคู่หรือบางกรณีนะครับก็จะมีแฟนมวยนะที่มองว่าทางรายการ ONE เนี่ยเขามีการจัดให้ชิงแชมป์หรือจัดให้ป้องกันแชมป์แบบตามอารมณ์หรือเปล่าหรือว่าจัดมั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งมันมีประเด็นมาจากคู่ของพี่ซุปเปอร์เล็กเกมหมู่เก้านะครับที่จะต้องป้องกันแชมป์กับทางของนิโคคาเรโลนะในครั้งนี้นะครับแต่ว่าพี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็เลยต้องถอนไปนะครับส่วนทางของนาบิลเนี่ยที่มีคิวเจอกับเคียมรันนาบตินะครับ ก็ได้ทำการยกเลิกนะแล้วก็เอานาบิลนะครับมาเจอกับทางของนิโคคาเรโลแทนแล้วก็ให้มีการชิงแชมป์เฉพาะกาลในรุ่นแบนตัมเวทไปก่อนนะครับ ส่วนทางของเคียมรันนะฮะก็ได้มีการตัดพ้อเล็กน้อยนะครับว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยทางของเคียมรันนะครับก็มีลำดับ ranking ที่สูงกว่านาบิลนะก็สมควรที่จะได้ชิงแชมป์ก่อนหรือเปล่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะซึ่งแฟนมวยชาวไทยหลายคนนะครับก็รู้สึกว่าเห็นด้วยนะทางของเคียมรันเนี่ยฟอร์มก็ดีนะครับ ranking ก็อยู่สูงกว่านะฮะก็น่าจะให้โอกาสทางของเคียมรันนะครับได้ชิงแชมป์เฉพาะกาลกับทางของนิโคคาเรโลก่อนนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทางรายการ ONE ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะว่าให้ทางของนิโคเนี่ยเจอกับทางของนาบิลนะครับในการชิงแชมป์เฉพาะกาลนะส่วนทางของเคียมรันนาบติเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับว่าทางรายการ ONE จะให้เจอกับใครแต่ก็มีเล็งเป้าไว้แล้วนะว่าอาจจะให้เจอกับพี่เพชรธนงนะครับในกติกาของคิกบ็อกซิ่งก็ว่ากันไปนะ อาทีนี้ครับหลังจากที่แฟนมวยหลายๆคนเนี่ยได้มีการวิเคราะห์หรือแบบพูดไปต่างๆนานานะว่าทำไมทางของรายการ ONE เนี่ยถึงไม่จัดให้เคียมรันเจอก่อนหน้าทั้งที่เคียมรันเนี่ยอยู่ ranking สูงกว่า เอาเป็นว่าผมจะมาวิเคราะห์ในมุมมองของผมแล้วก็จะพูดคุยกันในช่วงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับส่วนใครที่มีมุมมองที่แตกต่างนะก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ก่อนแล้วก็ลองวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็ความเหมาะสมของเคียมรันกับนาบิลเนี่ยใครดูเหมาะสมมากกว่ากันนะครับ ถ้าพูดถึงยกตัวอย่างนะทุกคนย้อนกลับไปทางของเวทีมวยราชดำเนินนะถ้าเป็นสมัยที่ผมชกเนี่ยมันก็จะมีแบบตอนนั้นมันยังไม่มีสามยกนะก็จะเป็นห้ายกนะครับแล้วก็สมมุติว่ารุ่นไหนมีแชมป์นะครับมันก็จะมี แชมป์แล้วก็รองแชมป์สิบอันดับนะครับก็คืออันดับหนึ่งถึงอันดับสิบแต่ว่าถ้ารุ่นไหนไม่มีแชมป์อยู่นะครับก็จะเป็นแชมป์ว่างแล้วก็จะมีรองแชมป์อยู่ทั้งหมดสิบอันดับเหมือนกันนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะอันนี้เป็นรุ่นนิยมของคนไทยเลยนะครับเพราะว่าคนไทยก็ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับ ก็สมมุติว่าในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของราชดำเนินนะครับ มีแชมเปี้ยนอยู่ หนึ่ง คน มีรองแชมป์อยู่ สิบ คนนะครับ มันไม่จำเป็นนะทุกคนว่าแชมเปี้ยนเนี่ยต้องป้องกันกับรองแชมป์อันดับ หนึ่ง หรืออันดับ สอง เสมอไปนะครับ แชมเปี้ยนสามารถป้องกันกับอันดับที่ ห้า หรืออันดับที่ สิบ ก็ได้นะ ถ้าเกิดทางโปรโมเตอร์นะครับเห็นสมควรและจัดให้มาเจอกัน โดยอาจจะวัดจากการที่อ่ะสมมติลำดับที่ สิบ เนี่ยฟอร์มดีมาก ชนะมา สิบ ไฟต์ไร้พ่าย แต่ว่ารองแชมป์อันดับหนึ่งเนี่ยชนะครั้งแพ้ครั้ง แต่ก็คือชนะตัวดีแพ้ตัวดีชนะตัวดีแพ้ตัวดีอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนรองแชมป์อันดับที่ สิบ เนี่ยชนะมา สิบ ครั้ง แต่อาจจะชนะมวยที่แบบเกรดอาจจะไม่ได้สูงกว่า หรือว่าอาจจะมีดีบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ด้วยฟอร์มที่ชนะมาตลอดนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมเนี่ยทางรายการนะทางโปรโมเตอร์อาจจะเห็นว่าอันดับ สิบ เนี่ยเฮ้ยน่าให้มาเจอกับแชมป์ดูนะ แบบเป็นการวัดเป็นการให้มาชิงดูนะครับ ก็เป็นไปได้นะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือแชมป์เนี่ยถึงวาระที่ต้องป้องกันแล้ว แต่ว่ารองแชมป์อันดับหนึ่งเพิ่งชกไป หรือเพิ่งแพ้ไป หรือเพิ่งโดนน็อกไป รองแชมป์อันดับสองก็แบบฟอร์มไม่ค่อยดี อันดับสาม อันดับสี่ก็ฟอร์มไม่ค่อยดี แต่อันดับห้าเนี่ยคือฟอร์มพุ่งมาปี๊ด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 ชนะตัวดีมาแบบตลอดเลยนะครับ ทางรายการนะฮะก็เห็นว่าถึงวาระต้องชิงแล้ว เอ้ย ถึงวาระต้องป้องกันแชมป์แล้วนะครับ ก็เอาอันดับห้าเนี่ยที่ฟอร์มดีขึ้นมาเจอเลย แล้วก็ให้มาชิงแชมป์ไปเลย ก็เป็นไปได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ เป็นกรณีที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับ คือกรณีที่แฟนมวยอยากดูแล้วเรตติ้งมันดี อย่างเช่นว่าคนอยากเห็นรองแชมป์อันดับเจ็ดเนี่ย คนเนี้ยคือแบบเป็นนักมวยที่ฟอร์มดีน่าจับตามองนะครับ อยากเห็นว่าถ้ามาเจอกับแชมป์เนี่ยจะเป็นยังไง ทางรายการก็อาจจะเห็นสมควรนะครับ เพราะว่าก็ฟอร์มดีทั้งคู่ก็เอาจับมาเจอกันเลยนะฮะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับทางโปรโมเตอร์รายการนะ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดมานับในรายการ ONE อย่างเคียมรันเนี่ยพอชนะพี่น้องโอมาได้ใช่ไหมครับ ก็ได้เข้ามาแทนตำแหน่งของพี่น้องโอ ส่วนพี่น้องโอก็จะไหลลงมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะ อย่างก็คือเคียมรันนะครับ ชนะพี่น้องโอใช่ไหมพี่น้องโอจากอันดับสาม ก็หล่นมาอันดับสี่ แล้วเคียมรันก็เข้ามาอันดับสามแทนนะครับ ส่วนนาบิลเนี่ยก็หล่นมาอันดับห้า อะไรประมาณนี้นะ คือตอนนี้ผมจำอันดับไม่ได้เป๊ะๆ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แต่อันนี้คือผมยกตัวอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดนาบิลเนี่ยเกิดไปชนะแฮกเกอร์ตี้ นาบิลก็จะขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งเลย แม้ว่าฟอร์มที่ผ่านมาจะเป็นไงไม่รู้ แต่สามารถชนะแฮกเกอร์ตี้ได้ก็จะขึ้นไปอยู่ ranking อันดับหนึ่งเลย ซึ่งผมมองว่าของรายการ ONE เนี่ยมันจะเป็นการแบบสมมุติใครชนะคนที่เป็นแชมป์หรือว่าชนะคนที่อยู่ใน ranking เนี่ยก็จะเข้าไปแทนตำแหน่งนั้นๆเลยในทันทีนะครับ ส่วนแชมป์ก็จะไหลลงมาอันดับหนึ่งถ้าแพ้ ส่วนคนที่อยู่อันดับสามก็จะไหลลงมาอันดับสี่ถ้าเกิดอยู่อันดับสามแล้วแพ้ อะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งผมก็เลยมองว่าไม่ว่าจะเป็นนาบิลหรือเคียมรันเนี่ยมีโอกาสและก็มีความเหมาะสมที่จะให้มาชิงแชมป์ทั้งคู่ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะในช่วงหลังเนี่ยนาบิลก็ไม่ได้แพ้ใครเลยนะ แพ้ตั้งแต่แพ้พี่ซุปเปอร์เล็กไปเนี่ยก็ชนะมาตลอดนะครับ ส่วนเคียมรันก็ยังไม่แพ้ใคร ก็มองว่าฟอร์มทั้งคู่คือดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็เหมาะสมที่จะมาชิงแชมป์กับทางของนิโคได้นะครับ อาทีนี้เรามาพูดถึง ความน่าสนใจสำหรับคู่นี้นะ ทางของนิโคเนี่ยเป็นนักมวยที่มีรูปร่างที่จะหนาใหญ่นะครับทำให้แฟนมวยเนี่ยมองว่าในรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยก็หาคนที่จะมาปะทะกับนิโคได้ยากนะครับ ส่วนนาบิลนะก็สูงยาวนะฮะเรียกว่าสูงที่สุดในรุ่นแบนตัมเวทแล้วก็ว่าได้นะครับ ก็นักมวยหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ไม่ค่อยมีใครอยากเจอกับนาบิลนะ ก็เลยคิดว่าถ้าคู่นี้มาเจอกันทุกคนคิดว่าเป็นไงอ่าคนหนึ่งหมัดหนักตัวใหญ่นะครับ มีโอกาสกดนับกดน็อกได้ ส่วนนาบิลนะครับสูงยาวนะฮะแม้ว่าตัวช่วงตัวเนี่ยจะดูแบบบางกว่า แต่ก็มีอาวุธมวยไทยที่หลากหลายนะครับ มีเข่าที่กระทุ้งได้หนักหน่วงนะครับ และยิ่งเป็นกติกามวยไทยนาบิลสามารถคีบได้ คนก็ต้องอยากดูนะฮะว่านาบิลจะโดนหมัดของนิโค หรือนิโคจะโดนเข่าของนาบิลนะ อาจจะเป็นการเสียสถิติของใครสักคนใดคนหนึ่งนะครับ นาบิลอาจจะโดนหมัดนิโคน็อกก็ได้ หรือนิโคอาจจะโดนเข่าของนาบิลน็อกก็ได้ ซึ่งมันน่าสนใจมากๆนะสำหรับคู่นี้นะครับ แต่ว่าตัดมาที่นิโคกับเคียมรันนะทุกคนถามว่าน่าสนใจไหม ผมมองว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าคู่นี้ต่างคนต่างไร้พ่ายนะครับ ถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นฝ่ายชนะ มันต้องมีคนหนึ่งเป็นฝ่ายที่เรียกว่าพ่ายแพ้ครั้งแรกในรายการ ONE ไปนะ มันก็แบบทำให้น่าสนใจใช่ไหมแต่พอเอามาชั่งน้ำหนักดูระหว่างนาบิลกับเคียมรันอ่ะถ้าเป็นความรู้สึกผมผมก็ยังชอบไปทางของนาบิลเจอกับนิโคก่อนมากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าอยากรู้ว่าความต่างอันเนี้ยระหว่างสูงกับใหญ่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นาบิลจะต้านอยู่ไหมนิโคจะต้านนาบิลอยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้นะฮะทางรายการ ONE ก็ต้องจัดตามกระแสของแฟนมวยนะว่าแฟนมวยเนี่ยอยากดูคู่ไหนมากกว่ากัน ซึ่งผมไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าตอนนี้แฟนมวยเขาอยากดูคู่ไหนมากกว่ากัน แต่เท่าที่ผมลองอ่านคอมเมนต์เนี่ยแฟนมวยเขาเริ่มให้ความสนใจคู่ของนาบิลกับนิโคมากๆ เพราะอะไร เพราะเนี่ยแหละอย่างที่บอกไปว่า ถ้าเกิดนาบิลเอาชนะนิโคได้เฮ้ยนาบิลได้เจอกับพี่ซุปเปอร์เล็กครั้งได้แก้มือ คนอยากรู้แล้วว่าพี่ซุปเปอร์เล็กจะเอานาบิลอยู่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นทางของนิโคกับทางของเคียมรันเนี่ยถามว่าใครชนะไปเจอกับพี่ซุปเปอร์เล็กน่าสนใจไหมผมก็ว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะว่านาบิลเนี่ยคือเขาเคยเจอกับพี่ซุปเปอร์เล็กมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีความพัฒนาที่มากขึ้น มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดได้เห็นนาบิลเจอกับพี่ซุปเปอร์เล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าพี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งโดยที่แบบแม้แต่นาบิลที่เก่งขึ้นมาขนาดนี้ก็ยังเอาไม่ลง หรือว่านาบิลจะพัฒนาจนสามารถฆ่าพี่ซุปเปอร์เล็กไปได้ในพิกัดนี้นะ อันนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากลุ้นในไฟต์ต่อๆไป ถ้าเกิดคู่ของนิโคกับทางของนาบิลจบลงนะครับอ่าก็ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือผมมองว่ามันไม่เกี่ยวว่าจะเป็น ranking ที่เท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นรองแชมป์อันดับที่เท่าไหร่ หรืออะไรยังไงเขาอาจจะนับจากฟอร์มนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมนะ แล้วก็เรตติ้งนะครับ เพราะว่าเรตติ้งเนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าสมมุติว่าอ่ะอย่างนาบิลต่อยในไทยใช่ไหมคนไทยมีกำลังที่จะไปดูนาบิลได้เยอะมากๆ ยิ่งเป็นครอบครัวของนาบิล เป็นคนในค่ายอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบเสียเงินเข้ามาดูนาบิลเนี่ย มันก็ทำให้รายการ ONE นะครับ ได้รับยอดเงินที่มากขึ้นนะ ทำให้แบบรายการ ONE ก็จะมีเงินมาต่อยอดอะไรได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเคียมรันอย่างเงี้ยคนไทยมีบางส่วนที่รู้จัก แล้วก็จะมีบางส่วนที่ไม่รู้จัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่รู้จักเคียมรันนะบางทีอาจจะไม่ได้แบบไปซื้อตั๋วเข้าไปดูทางของเคียมรันก็ได้นะ เพราะว่าก็ไม่ได้มีความสนิทสนมอะไรกันไม่ได้เป็นญาติมิตรสหายอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาเอ่อแบบรอเชียร์ตามทีวีก็ได้ แต่ถ้าเป็นนาบิลเนี่ย ถ้าเป็นแบบนาบิลชิงแชมป์กับนิโคอ่ะ โอ้โห ผมว่าดีไม่ดีนะ ถ้าเป็นแบบสมัยเมื่อก่อนนะ ทางแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ผู้ใหญ่บ้านตามอำเภอตามจังหวัดนั้นนะแบบแห่แบบซื้อเหมารถทัวร์มานะครับ มาซื้อตั๋วดูกันเนี่ย โอ้โห ทางรายการได้เงินเพิ่มด้วยนะครับ มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ทางรายการเนี่ยอาจจะเลือกให้นาบิลเจอกับทางของนิโคคาร์ริลโลนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นความเห็นคร่าวๆของผมนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่งงนะฮะหรือว่าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วย ความเห็นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปนะครับ แต่ก็อันนี้เป็นความเห็นของผมล้วนๆนะ ก็ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะ ขอบคุณครับ